ชาวราศีเมถุนเดือนนี้ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ากังวลนิดนึงเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเป็นความรู้สึกกังวลถือว่าอุปสรรคปัญหาไม่ได้มากมายแต่ว่าออกแนวเหมือนน่ารำคาญจุกจิกยุ้มยิ้มนะ
อืมอืม
ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเดือนนี้ก็อาจจะเกี่ยวพันกับลูกน้องบริวารถ้าคนที่ทำงานเป็นระดับผู้บริหารอาจจะมีเรื่องที่ต้องติติงเรื่องของลูกน้องบริวารมีเรื่องที่ต้องแก้ไข
อืม
หรือมีเรื่องบางอย่างที่ต้องลงเข้าไปช่วยเหลือนะคะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหาอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าข้อดีของอุปสรรคตรงนี้นะคะจะทำให้คุณรู้สึกรู้สึกว่าจะมีความสามารถในเรื่องของการคัดเลือกคนได้มากยิ่งขึ้น
อืม อืมครับ
นะคะทำให้คุณรู้ว่าต่อไปในเรื่องของการคัดเลือกคนเข้ามาร่วมงานเนี่ยจะต้องคัดเลือกคนลักษณะแบบไหนเพื่อไม่ให้เกิดอุปสรรคปัญหาเนาะ
อืมครับผม
สิ่งที่เป็นข้อเสียนิดนึงก็คือระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อาจจะเขาเรียกว่าฉุนเฉียวได้ง่ายเรื่องจุกจิกกวนใจเยอะอาจจะทำให้คุณพลั้งพลาดพูดอะไรที่ทำให้แต่ละคนเกิดความน้อยเนื้อหรือว่าเสียใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไหมกับการทำงานกับสายงานอันนี้ต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของคนชาวราศีเมถุนนะถ้าเป็นเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้ก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกๆเด็กๆซึ่ง
อืม อืม อืม
เดือนนี้ชาวราศีเมถุนต้องเตรียมในเรื่องของเดือนหน้าเนาะอาจารย์โอม
อ๋อเปิดเทอมพอดี
เริ่มเปิดเทอมแล้วก็ช่วงนี้ก็ค่าใช้จ่ายต่างๆก็อาจจะทุ่มเทเกี่ยวกับลูกบุตรบริวารบุตรหลานลูกบุญธรรม
อืม
หรือการทำเขาเรียกว่าการช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กผู้ยากไร้ก็ได้เดือนนี้อาจจะต้องได้ทุ่มเงินเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
อื ม
support
แสดงว่าราศีพฤษภกับราศีเมถุนนี่ช่วงนี้ก็ถ้าเปิดเทอมก็จะหนักนิดนึง
ใช่ก็จะหนักนิดนึงนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นในเรื่องของแผนต่างๆก็ต้องพยายาม
อืม
เขาเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นข้อที่ดีที่สุดของชาวราศีเมถุนคือ ต้องทำทุกอย่างให้มีระบบมีระเบียบมีแบบแผนเพื่อให้เกิดปัญหาในเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในวันข้างหน้านะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็น้อยอกน้อยใจกันนะคะจุกจิกยุ้มหยิมระมัดระวังเรื่องบุคคลที่สามระมัดระวังอย่าไปเกี่ยวโยงกับเขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าไปหลงรักเด็กก็ได้แต่ท้ายที่สุดเด็กอาจจะไม่ได้รักคุณอาจจะเครียดกับเด็กคนอายุน้อยกว่านะคะปวดหัวกับเด็กจุกจิกยุ้มหยิม
อืม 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 ครับ อืม
ระมัดระวังการเสียทรัพย์กับเด็ก
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้ามองในมุมที่ดีก็ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขาเรียกว่าอายุอ่อนวัยกว่ามากอาจจะมีเกณฑ์ได้เสียทรัพย์เสียเงินเกี่ยวกับเด็ก
อืม
เนาะสำหรับชาวราศีเมถุน